โลดแล่นในตลาด gadget มานานสำหรับ huawei และหนึ่ง product ที่ออกมามากมายหลายซีรีส์และทำได้ดีในหลาย ๆ รุ่น ก็คือหูฟังของ huawei นั่นเองครับ ซึ่งวันนี้รุ่นที่เราเอามารีวิวก็คือ FreeBuds Pro รุ่นที่ 2 แล้วนะครับ ซึ่งตัวแรกก็ออกมาก่อนหน้านี้ในปี 2020 ถึงแม้ว่าดีไซน์จะไม่ต่างกับรุ่นแรกมาก แต่สิ่งที่เป็นความพิเศษที่สุดในรุ่นนี้ก็คือการจับมือกันพัฒนาหูฟังร่วมกับแบรนด์เครื่องเสียง High-end อย่าง Devialet ได้ driver ความถี่เสียงกว้าง โหมดตัดเสียงใช้เลือกได้ตามสถานการณ์ และแน่นอนว่าโทนเสียงนุ่มๆ ตามแบบฉบับของ Devialet ด้วยนะครับ กับราคา 6,499 บาท เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ภาพรวมและดีไซน์นะครับ ต้องบอกเลยว่าจุดแรกที่สะดุดตาก็คือสีของเจ้าหูฟังตัวนี้ โดยสีที่เราได้มาก็จะเป็นสีที่เรียกว่า Silver Blue ก็จะเป็น feel สีเคลือบ metallic ออกไปในทางสีม่วงนิดนึงครับ ซึ่งพวกเราคิดว่าสีนี้ค่อนข้างสวยและเด่นกว่าอีก 2 สีอย่างสีเทา และก็สีขาวอยู่อีกเยอะเลยครับ ด้านตัวเคสนะครับงานประกอบเนี่ยค่อนข้างดีแน่นหนาพอสมควร น้ำหนักก็จะอยู่ที่ประมาณ 64 กรัม เล็กลงกว่าเคสรุ่นก่อนหน้าถึง 11% ตัวเคสรอบนอกก็จะเป็นผิว matte นะครับ ไม่เป็นรอยนิ้วมือง่าย ด้านขวาก็จะมีปุ่มกลมๆสำหรับ pairing เข้ากับอุปกรณ์ และด้านใต้ก็จะมีพอร์ตสำหรับเสียบชาร์จ USB Type C นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นเหมือนอลูมิเนียม มีสกรีนคำว่า huawei และ Devialet เอาไว้ พอเปิดฝาด้านในออกมาก็จะมีไฟสถานะ 1 ดวงอยู่ตรงกลางครับ ส่วนตัวหูฟังนะครับ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวเคสเลย มีการลดความบางของหูฟังลงจากเดิม เนื้อวัสดุจะเป็นแบบเงา เวลาหยิบจับก็ติดรอยนิ้วมือง่ายอยู่ครับ แน่นอนว่าเห็นหน้าตาแบบนี้ ก็แอบชวนให้นึกถึง AirPods Pro อยู่เหมือนกันนะครับ แต่จุดที่ต่างก็จะเป็นตัวก้านหูฟังเนี่ยตัวนี้จะเป็นทรงสี่เหลี่ยม มีความหนาอยู่สักนิดเพื่อใช้ในการควบคุมนั่นเองครับ ส่วนน้ำหนักตัวหูฟังนะครับ ก็ถือว่าไม่เยอะมากอยู่ที่ 6.1 กรัม ใส่สบายอยู่เหมือนกันเพราะว่าออกแบบมาให้เป็นทรงกลม ให้รับเข้ากับรูปหูพอดีเลย ซึ่งตรงนี้ครับการเลือกจุกหูฟังให้ตรงกับหูเราก็ช่วยได้ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยครับ ด้านการเชื่อมต่อนะครับ ตัวนี้ก็รองรับการเชื่อมต่อผ่านบลูทูธเวอร์ชัน 5.2 วิธีการเชื่อมต่อก็แค่เปิดฝาเคส แล้วก็กดปุ่มข้างเคสค้างไว้ 2 วินาที ไฟแสดงสถานะในเคสก็จะกระพริบเป็นสีขาวนะครับ แล้วก็เลือกเชื่อมต่อได้เลย แต่ถ้าเป็นพวกแล็ปท็อปนะครับ ตรงนี้ก็จะมีหน้าต่าง pop-up ขึ้นมาให้เราเชื่อมต่อได้แบบสะดวกสบายมากขึ้น และสามารถเชื่อมต่อได้ 2 device พร้อมกันนะครับ ก็สลับใช้งานกับคอมและมือถือได้เลยครับ การควบคุมนะครับ ตัวนี้ก็จะใช้การควบคุมโดยการบีบที่ก้านหูฟัง ตรงนี้ก็เหมือนกับรุ่นก่อนหน้านี้เลยครับ ซึ่งคร่าวๆเนี่ยการบีบ 1 ครั้งจะเป็นการเล่นแล้วก็หยุดเพลง 2 ครั้งนะครับก็จะเป็นการเลื่อนเพลงถัดไป บีบ 3 ครั้งเพื่อย้อนไปเพลงก่อนหน้า และบีบค้างไว้เพื่อสลับโหมดระหว่างการตัดเสียงรบกวนแล้วก็โหมด ambient นะครับ ส่วนการเพิ่มลดเสียงตัวนี้ทำได้เหมือนกันนะครับ โดยการไถขึ้นไถลงเพื่อเพิ่มเสียงและก็ลดเสียงครับ ซึ่งจากที่เราใช้นะครับ การบีบก้านหูฟังเนี่ยใช้ได้ค่อนข้างง่าย ซึ่งตรงนี้ในแอปเขาก็จะสอนวิธีการใช้งานให้เรากดตามด้วยนะครับ แต่ที่พวกเราคิดว่าใช้ยากนิดนึงก็จะเป็นการเพิ่มเสียงลดเสียงที่ต้องไถขึ้นไถลงเนี่ยแหละครับ หากเราไถแรงไปนิดนึงครับ หูฟังก็จะเลื่อนหลุดออกจากหูได้เลยครับ ในด้านของไมโครโฟนนะครับ ตัวนี้ใช้ไมโครโฟนที่เป็นเทคโนโลยี bone conduction บวกกับการตัดเสียงโดยใช้เทคโนโลยีตัดเสียงเฉพาะจากทาง huawei ที่ตัดเสียงโดยใช้อัลกอริทึมผ่านการเรียนรู้เสียงรบกวนต่างๆ มากกว่า 100 ล้านเสียงครับ ก็เดี๋ยวลองไป test ไมโครโฟนของเจ้าตัวนี้ให้ดูกันครับ
และเสียงที่เพื่อนๆได้ยินตอนนี้นะครับมาจากเจ้าหูฟัง huawei FreeBuds 2 ครับสภาพแวดล้อมนะตอนนี้ก็จะมีรถผ่านไปผ่านมาอยู่ด้านหลังผม แล้วก็มีลมโกกมาจากด้านข้างอยู่เล็กน้อยครับก็ลองดูว่าการจับเสียงผมเป็นยังไงบ้างครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ครับ
ในด้านของการตัดเสียงรบกวนนะครับ ทางแบรนด์ก็มีการเคลมไว้เลยว่าดีกว่ารุ่นก่อนหน้า โดยตัดเสียงรบกวนได้มากสุดถึง 47 เดซิเบล และการตัดเสียงรูปแบบใหม่ที่เราสามารถสลับโหมดการตัดเสียงได้แบบเรียลไทม์ ส่วนโหมดตัดเสียงเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด 4 แบบครับ ก็คือจะเป็นโหมด dynamic อันนี้ก็จะเป็นการปรับระดับแบบอัตโนมัติ โดยขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมของเรา Ultra นะครับจะเน้นใช้งานในขณะที่เราเดินทาง General ใช้สำหรับฟังเพลงในสถานที่ทั่วไปอย่างพวกร้านอาหารร้านกาแฟอย่างนี้ครับ และโหมด Cozy ใช้ในสภาพแวดล้อมแบบปกติ จะตัดพวกเสียงแอร์เสียงคอมพิวเตอร์ เหมาะกับการใช้งานในที่เงียบๆนะครับ อย่างพวกห้องสมุดหรือว่าห้องนั่งเล่นของเราเป็นต้นครับ เท่าที่เราใช้งานการตัดเสียงค่อนข้างดีทีเดียว เสียงรบกวนครับ หายไปราวๆ 70-80% ถือว่าตัวนี้ทำได้ดีมากๆครับ ถ้าใครอยากตัดเสียงรบกวนแบบเต็มที่นะครับ ก็แนะนำใช้โหมด Ultra ตรงนี้จะเห็นได้ชัดเลยว่าเสียงข้างนอกเนี่ยเงียบลงมากๆเลยครับ สเปคแบตเตอรี่นะครับ ถ้าใช้งานควบคู่ไปกับ ANC แน่นอนว่ากินแบตพอสมควรนะครับ จะใช้งานได้ประมาณ 4 ชั่วโมงต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ถ้าเราไม่เปิด Noise Cancelling ก็จะใช้งานได้ราวๆ 6 ชั่วโมงครึ่งนะครับ และตัวเคสนะครับ สามารถชาร์จเพิ่มได้อีก 30 ชั่วโมง ก็อยู่ได้ยาวๆเลยครับ อีกจุดที่เพิ่มขึ้นมาสำหรับรุ่นที่2นะครับ ก็คือมาตรฐานการกันน้ำ จากเดิมรุ่นก่อนหน้าที่ไม่มี รุ่นนี้ก็ได้มาตรฐานการกันน้ำระดับ IP54 ใช้เป็นหูฟังออกกำลังกาย โดนฝนนิดหน่อยก็ยังพอไหวครับ มาดูแอปพลิเคชันกันบ้างนะครับ ตัวนี้ก็จะใช้แอป Huawei AI Life เป็นแอปเดียวกับตัวลำโพง Huawei Sound Joy เลยครับ แต่รอบที่แล้วเราเตือนไปว่าแอปเนี่ยค่อนข้างใช้งานยาก แต่รอบนี้ใช้งานกับหูฟังก็ไม่ค่อยเจอปัญหาเลยครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันคร่าวๆครับ มาดูด้านบนสุดนะครับ ก็จะเป็นสถานะเลยนะครับว่าเราเชื่อมต่อกับหูฟังอยู่ไหม บอกสถานะแบตเตอรี่แต่ละข้าง รวมถึงสถานะของเคสด้วย ส่วนถัดมาก็คือ noise control ที่เลือกว่าจะใช้โหมดไหนระหว่าง noise cancelling ปิดการใช้งาน และโหมด awareness หรือ ambient นั่นเองครับ ซึ่งตรงนี้ครับถ้าเราเลือกใช้งาน ANC ก็จะมีโหมดให้เลือกด้วยนะครับว่าเราอยากจะใช้งานโหมดตัดเสียงแบบไหนนะครับ ถัดมาด้านซ้ายจะเป็น gesture นะครับ ก็จะเป็นท่าทางการควบคุม ว่าอยากให้บีบควบคุมหูฟังแต่ละแบบเป็นการสั่งงานใช้ฟีเจอร์ใด ก็ตรงนี้ปรับได้เยอะเลยครับ ส่วนฝั่งขวาครับ Sound Effect ก็คือการปรับ EQ เขามี preset เสียงมาให้ถึง 4 แบบนะครับ หรือจะปรับ custom ก็ได้เหมือนกันครับ ส่วนตรงนี้ครับก็จะเป็น Tip Fit Test ซึ่งเราสามารถเช็คได้เลยครับว่าเราเลือกจุหูฟังใส่ได้พอดีกับหูเราไหมนะครับ ตรงนี้น่าสนใจครับ Find My Earphone ก็เป็นการเปิดเสียงเพื่อหาหูฟังแต่ละข้าง ก็ตอนหาไม่เจอก็ใช้โหมดนี้ได้ แต่ก็ไม่ควรทดลองตอนใส่หูฟังอยู่เพราะว่าเสียงมันดังมากๆครับ ส่วนในหน้า Setting สามารถปรับตัว Smart Wear Detection ก็ปรับในเรื่องของเซ็นเซอร์นะครับให้เพลงหยุดเวลาถอดหูฟังออกหรือไม่นะครับ และสามารถเปิดปิดการใช้งาน Low Audio Latency เพื่อป้องกันสัญญาณขาดหาย เมื่อใช้งานในพื้นที่ที่สัญญาณรบกวนค่อนข้างมากครับ ก็แอปพลิเคชันเรียกได้ว่าค่อนข้างละเอียดเลยทีเดียวครับ ในด้านของเสียงนะครับ มาดูที่สเปคกันก่อนเลย มาพร้อม driver คู่นะครับ ตัวแรกจะเป็น driver Dynamic ขนาด 11 มิลลิเมตรที่ช่วยเพิ่มแรงขับเสียงเบสมากกว่ารุ่นก่อนถึง 30%และอีกตัวนะครับ UHF Planar Driver ที่มีความเพี้ยนของเสียงต่ำ มักพบอยู่ในหูฟังรุ่น High End นะครับ โดยจะช่วยให้รายละเอียดเสียงดีมากขึ้นครับ ซึ่งความถี่ที่รองรับนะครับของหูฟังตัวนี้เรียกได้ว่ากว้างมากๆ อยู่ที่ 14 Hz ไปจนถึง 48 กิโลเฮิรตซ์เลยครับ และยังรองรับ codec คุณภาพสูงอย่าง LDAC ด้วยนะครับ ก็เรียกได้ว่าสเปคเข้าขั้น High End เลยครับ ซึ่งเสียงที่ได้จะออกมาในทางโทนที่อุ่น รายละเอียดเสียงดี เบสที่ให้มาเนี่ยมีน้ำหนักกำลังดี กระชับ มีมวลและแรงปะทะให้รู้สึกอยู่ระดับหนึ่งเลย เสียงกลางและเสียงรายละเอียดนะครับ ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างดีครับ ทั้งรายละเอียดเสียงร้องและเครื่องดนตรี เนื้อเสียงก็จะมีความหนาปานกลาง ค่อนไปทางบางเล็กน้อย ทางฝั่งเสียงสูงเนี่ยหางเสียงค่อนข้างทอดไกล เสียงมีประกายครับ ฟังแล้วไม่เสียดหูเลย ส่วนเวทีเสียงครับค่อนข้างไปทางกว้างระดับหนึ่งแยกแยะเครื่องดนตรีซ้ายขวามีมิติชัดเจนเลยครับ ซึ่งตัวหูฟังก็สามารถปรับ EQ ได้เพิ่มเติม โดยปกติจะปรับเป็นแบบ default นะครับ ที่ปรับแต่งมาจาก d v l a ส่วนตัวที่เราชอบแล้วก็ปรับใช้นะครับก็จะเป็น Bass Boost พอใช้ตัวนี้ใครที่ชอบฟังเพลงสนุกครับเบสจะมาแน่นๆ ลูกใหญ่แล้วก็ฟังสนุกมากๆครับ สรุปเลยครับ ถ้ามองหาหูฟังเสียงดีที่งบไม่ได้แรงจนเกินไป ดีไซน์สวย ฟีเจอร์และการปรับแต่งครบครันครับ ตัวนี้น่าสนใจเลยทีเดียว เอาอยู่ทั้งคุยโทรศัพท์และการฟังเพลงแน่นอน แต่ก็มีเรื่องที่ควรระวังอยู่เล็กน้อยนะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่ถ้าใช้ ANC เนี่ยจะใช้งานได้ค่อนข้างน้อย บวกกับการควบคุมที่ค่อนข้างซับซ้อนแล้วก็ฟีเจอร์เยอะมากๆนะครับ แต่คนที่เคยใช้รุ่นก่อนมาอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้เรียกได้ว่าเป็นการอัปเกรดที่เปลี่ยนค่อนข้างเยอะ แล้วก็เป็นการอัปเกรดที่คุ้มค่ามากๆครับ ส่วนใครที่สนใจเจ้าหูฟังตัวนี้นะครับ สามารถคลิกเข้าไปที่ลิงก์ใต้วิดีโอได้เลย หรือว่ามีคำถามอะไรก็ถามเรามาที่ด้านล่างเลยครับ สุดท้ายนี้ครับ อย่าลืมกด Subscribe ให้ Channel mercular ของเราด้วยนะครับ แล้วยังไงพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ